วัสดีครับน้าต้อมขายฟอร์ดครับผมวันนี้ที่ฟอร์ดอาร์เมสาขากัลปพฤกษ์นะครับผมวันนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆนะครับมาเสนอนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้นะครับสำหรับตัวเอเวอเรสขอโทษครับ ตัวนี้ครับ BBL Wildtrak นะครับคันนี้เป็นเครื่อง4ขับเคลื่อน4 4คูณ2ขอโทษทีนะครับผมตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 1,940,000 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว Wildtrak เลย รูปร่าง body นะครับ เดิมๆเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเริ่มที่กระจังหน้านะครับก็จะเป็นในเรื่องของไฟ C-clamp ให้นะครับผมเป็นไฟสว่าง daylight นะครับผมเราสามารถมันจะชัดเจนมากนะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับตัวนี้ก็คือยังคงมีลูกค้าตามหาอยู่นะครับในส่วนของตัวเจ้า Wildtrak 4x2 ตัวนี้นะครับผมอันนี้นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยมีช่องลมเพื่อที่จะระบายความร้อนจากภายในได้ดีมากนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED นะครับเป็นไฟส่องสว่างสีขาวนะครับผมคันนี้ เนาะคันนี้นะครับ ความ แรงม้าจะอยู่ที่170แรงม้าแรงบิดอยู่ที่405นิวตันเมตรนะครับผมมาดูด้านข้างครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับผมล้อแม็กเดิมเขาจะอยู่ที่ ตอนนี้เลยนะครับที่18นิ้วนะครับผมแล้วก็ ยางจะเป็นของยางกูดเยียนะครับผม255นะครับทับ65 R18 นะครับในเรื่องของตัวยางด้านข้าง ของล้อหน้าเขานะครับผมมาเป็นด้านข้างครับตัว Wildtrak ครับผม ด้านข้างตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับเป็นตัวแบบกุญแจ smart keyless แล้วนะครับผมคือแค่เราเอากุญแจไว้ใกล้ตัวเราแล้วก็มันสามารถมาเปิดได้เลยนะครับผมส่วนด้านบนนะครับจะเป็นในเรื่องของราวหลังคายกสูงนะครับตัวนี้ใช้งานได้จริงรองรับน้ำหนักได้จริงนะครับก็คือเอาไว้ไปเวลาที่เราไปตั้งแคมป์หรือว่าเราจะขนของบรรทุกของอยู่ข้างบนนะครับผม ต่อไป ต้องพาดูภายในครับ อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นตัว Wildtrak นะครับผมด้วยเอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นในเรื่องของเบาะไฟฟ้าคู่หน้าก่อนเลยเริ่มต้นเนาะแล้วก็จะเป็นลายตะเข็บสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับผม และก็มีคำว่า Wildtrak ปักให้เลยนะครับผมบวกกับ คอนโซลด้านหน้าทั้งหมดนะครับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผม คันนี้นะครับผมจะรองรับ Auto Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ให้แล้วนะครับผมแล้วก็ระบบ การ ค้นหา GPS ของตัวเองตำแหน่งของรถนะครับผมแล้วก็สามารถเชื่อมพอร์ตชาร์จสั่งงานสตาร์ทด้วยมือถือได้ทั่วโลกเลยนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับแท่นชาร์จ wireless นะครับผมก็คือสามารถวางโทรศัพท์แล้วชาร์จได้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นในเบรกมือนะครับผมเบรกมือให้เรานะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้แล้วนะครับผมตัวนี้ส่วนพวงมาลัยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ cruise control นะครับ เป็น cruise control ให้เราเนาะมีลูกเล่นให้เรามากมายและพร้อมกับระบบการเซตการตั้งค่าต่างๆที่หน้าจอทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของการปรับไฟ ไฟหน้านะครับก็จะเป็นสามารถปรับไปที่โหมด auto หรือโหมดที่เราสามารถเลือกได้เลย แล้วก็พร้อมกับหรี่แสง ต่อทั้งสองหน้าจอได้เลยนะครับผมกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าที่สามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะให้พับแบบไหนเนาะ ต่อไปครับเดี๋ยวต้อมจะพาดูด้านข้างต่อเนาะด้านข้างนี้นะครับจะเป็น sport bar ของตัว Wildtrak นะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้จริงเลยนะครับผมก็ ประโยชน์ก็เวลาที่มีการปะทะหรือว่าชนด้านท้ายเรานะครับ ตัวนี้มันก็จะค้ำไม่ให้ วัตถุที่ชนเรามาหาตัวผู้โดยสารภายในได้นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของเขานะครับผม ด้านหลังครับผมของตัว Wildtrak นะครับเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของโลโก้เลย Wildtrak อันนี้ขับไปตรงไหนเขารู้ได้เลยว่าครับว่าเป็นตัว Wildtrak มาพร้อมกับไฟ LED นะครับ แบบนี้ส่องสว่างในไกลนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญครับตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของกล้องถอยหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์จับระยะทางห่างของเรานะฮะ ประตูท้ายนี่ครับฝาท้ายของเราผ่อนแรงมากเบานะครับผมผู้หญิงตัวเล็กๆ สามารถยกได้เลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญครับผมของตัว Wildtrak เขาจะมีของ นี่ครับ เป็นปลั๊กในเรื่องของการอาจจะใช้เครื่องดูดฝุ่น ในภายในรถของเรานะครับผมหรือไฟตั้งแคมป์ต่างๆเนาะเวลาเราไปตั้งแคมป์ต่างๆ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจโปรโมชั่นตอนนี้นะครับแคมเปญอยู่ที่ดอกเบี้ย 0.99% นะครับผมหรือลูกค้าสนใจดอกเบี้ย 0% สามารถทักมาหาต้อมได้นะครับผมหรือลูกค้าอยากได้เป็นชุดแต่งแนวแต่งแบบไหนเราสามารถคุยกันได้นะครับ ตอนนี้งบการขายเดือนพฤษภาคลอดมาแล้วนะครับผมของต้อมสู้ทุกคันดันทุกเคสนะครับน้าต้อมขายฟอร์ดอยู่ตรงนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้นะครับ 092-2955508 เดือนนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เวลาถ้าก็รู้แต่ดีว่าอายเป็นได้แค่คนคั่นเวลาบ่มีปัญญาที่จะ